เคยฝันเห็นคนแก่ไหมครับ ความฝันนี้ไม่ธรรมดา ยินดีต้อนรับสู่ช่องฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ การฝันเห็นคนแก่ไม่ได้สะท้อนถึงผู้ใหญ่ในบ้านหรือสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวที่เราอาจจะวิตกกังวลอยู่ บางทีคนแก่ในฝันอาจสะท้อนถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของเราที่ผ่านมา หรือแม้กระทั่งสติปัญญาที่เรากำลังแสวงหาอยู่ เพราะว่าผู้ใหญ่หรือคนแก่ก็เปรียบเสมือนคลังความรู้ เหมือนกับคลังประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมาย บางทีจิตใต้สำนึกของเราอาจกำลังพยายามค้นหา หรือพยายามบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เราเผชิญอยู่ หรือสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ในชีวิตตอนนี้ก็ได้ แล้วเราก็เลยเก็บมันมาฝันจัดเรียงความคิดจัดระเบียบความรู้สึกเท่านั้น และลักษณะของคนแก่ที่เราฝันถึงมีแตกแยกย่อยนะครับ มีรายละเอียดปลีกย่อยอีก แล้วเรามาดูกันว่าถ้าเราฝันฝันถึงคนแก่ในลักษณะต่างๆกัน มันจะมีความหมายว่ายังไงกันบ้าง มาฟังกันแบบเพลินๆครับ ฟังเรื่อยๆ สบายๆ ความฝันแรก ถ้าคุณฝันเห็นคนแก่ที่คุณไม่รู้จัก ก็แปลกดีนะครับ ฝันเห็นคนแก่ที่ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเนี่ย ฝันนี้อาจจะบอกว่าช่วงเนี้ยเรากำลังรู้สึกว่าชีวิตมันค่อนข้างโดดเดี่ยว หรือไม่ก็อาจกำลังมองหาที่พึ่งทางใจ หรือมองหาคำแนะนำจากใครสักคนก็ได้ หรือที่เราไม่รู้จักก็ได้ แต่ใครก็ได้มาช่วยฉันที จิตใต้สำนึกของเรากำลังบอกว่า ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคนที่มีประสบการณ์มากกว่า และถ้าคุณฝันเห็นคนแก่ที่เราเคารพรัก อาจจะฝันถึงคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย หรือผู้ใหญ่คนไหนก็ได้ที่เราเคารพรักมากๆเนี่ย อันนี้ดีเลยครับ ฝันนี้อาจจะหมายถึงว่าเรากำลังรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย หรือได้รับการคุ้มครองดูแลจากผู้ใหญ่ในชีวิตจริงของเรา เหมือนมีคนคอยเป็นห่วงใยเราอยู่เสมอเลย และถ้าคุณฝันว่าเห็นคนแก่กำลังให้พร ฝันแบบนี้แปลว่าเราได้รับพลังงานดีๆจากผู้ใหญ่ หรืออาจจะหมายความว่าเรากำลังจะได้รับโชคลาภ สิ่งดีๆ หรือความสำเร็จ ในเรื่องที่เรากำลัง ลงมือทำอยู่ก็ได้ อันนี้เตรียมรับข่าวดีได้เลยครับ และถ้าคุณฝันว่าเห็นคนแก่กำลังสอนอะไรบางอย่าง เหมือนกับมีคนมาสอนวิชา หรือกำลังให้คำแนะนำอะไรสักอย่างคุณอยู่ ฝันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่า เรากำลังจะได้รับบทเรียนสำคัญในชีวิต หรือเรากำลังมองหา หนทางแก้ไขปัญหา อะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ ก็ลองทบทวนดูว่าช่วงนี้คุณกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ครับ และถ้าคุณฝันเห็นคนแก่ที่ป่วย หรือว่าคนแก่ที่ไม่สบาย บางทีฝันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนแก่คนนั้นโดยตรงเสมอไปนะครับ บางทีมันอาจสะท้อนถึงความ วิตกกังวล หรือความไม่สบายใจ ที่เรามีอยู่ในตอนนี้ก็ได้ ก็ลองหาเวลาพักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆครับ และถ้าฝันเห็นคนแก่เสียชีวิต อันนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจครับ ถ้าฝันแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดเรื่องร้ายเสมอไปครับ บางทีความฝันนี้อาจจะหมายถึงการสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่าง ในชีวิตของเรา เช่นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การยุติความสัมพันธ์ หรือการก้าวผ่านช่วงเวลาเก่าๆ ไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าก็ได้ครับ แล้วถ้าฝันว่าคนแก่ที่ เสียไปละ กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็แปลกดีนะครับ เหมือนฝันว่าคนแก่ที่เขาตายไปแล้ว แล้วเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ฝันนี้อาจจะหมายถึงว่า เรากำลังคิดถึง เรื่องราวในอดีต หรือเรามีความรู้สึกผูกพันกับบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยมีในชีวิต หรืออาจจะหมายถึงการได้เริ่มต้นใหม่ในบางในบางเรื่องก็ได้ครับ และอีกฝันหนึ่งถ้าคุณฝันเห็นคนแก่ยิ้มและมีความสุข ฝันแบบนี้ก็ดีต่อใจเหมือนกับเราได้เห็นพลังงานบวกๆ อาจจะหมายถึงว่าเรากำลังจะเจอ เรื่องราวดีๆ มีความสุขและความสำเร็จครับผม และถ้าคุณฝันว่าเห็นคนแก่โกรธหรือกำลังบ่น ฝันว่าโดนคนแก่ดุ อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหน่อยๆ แต่ไม่ต้องกังวลครับ มันอาจสะท้อนถึงความความไม่พอใจ หรือความกังวลของเราเอง ที่เรามีต่อการตัดสินใจอะไรบางอย่างของเราไปแล้วก็ได้ และถ้าคุณฝันเห็นคนแก่แต่งตัวสวยงามเลย สง่าผ่าเผย อาจจะหมายถึงว่า ตอนเนี้ยตัวเราเอง กำลังให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์และชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งการยอมรับจากคนรอบข้าง หรืออาจจะหมายถึงเรากำลังจะได้ได้รับเกียรติ หรือตำแหน่ง หรืออะไรบางอย่างที่สำคัญก็ได้ครับผม และถ้าคุณฝันเห็นคนแก่นั่งอยู่คนเดียว ฝันเห็นคนแก่นั่งเหงาๆอยู่คนเดียวเนี่ย มันอาจสะท้อนถึงความรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้าง ที่เรามีอยู่ในตอนนี้ก็ได้ หรือบางทีเราอาจจะต้องการคนที่มาเข้าใจเรา ต้องการเพื่อนคู่คิด ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ลองเปิดใจคุยกับคนใกล้ชิดดูนะครับ และถ้าคุณฝันเห็นคนแก่กำลังช่วยเหลือเรา ฝันแบบเนี้ยก็ดีเลย เหมือนมีคนมาช่วยเราเลยแหละครับ ฝันนี้อาจจะหมายถึงว่าเรากำลังจะได้รับความช่วยเหลือ การสนับสนุนจากคนรอบข้าง หรือเรากำลังจะเจอทางออกของปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็ได้ และถ้าคุณฝันเห็นคนแก่กำลังเดินอยู่ เดินเดินเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ฝันนี้จะหมายถึงว่าชีวิตของเรากำลังจะก้าวหน้า หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้ครับ อาจจะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือการเดินทางครั้งสำคัญก็ได้ และถ้าคุณฝันเห็นคนแก่นั่งรถเข็นอยู่ ฝันนี้มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับ บางทีมันอาจจะหมายถึงว่าเรากำลังรู้สึกติดขัด หรือกำลังไม่สะดวกสบายในบางเรื่องของชีวิตอยู่ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ลองหาสาเหตุแล้วก็หาทางแก้ไขดูครับ แล้วถ้าฝันเห็นคนแก่กำลังกินข้าว คนแก่กินข้าวอย่างอร่อยอร่อย ฝันนี้หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ หรือความสุขสบายก็ได้ ที่เรากำลังจะได้รับในชีวิต หรืออาจจะหมายถึงการได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวอย่างมีความสุขก็ได้ และถ้าคุณฝันเห็นคนแก่กำลังอ่านหนังสืออยู่ อ่านอย่างตั้งใจเลยครับ มันอาจสะท้อนถึงความต้องการที่เราจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง หรือแสวงหาความรู้เพิ่มขึ้น หรือเรากำลังจะได้รับคำแนะนำดีๆจากผู้รู้ก็ได้ และถ้าฝันเห็นคนแก่กำลังทำงานอยู่ คนแก่แต่ยังทำงานได้อยู่ อาจจะหมายถึงว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบ ความมุ่งมั่น หรือความสำเร็จในหน้าที่การงานครับผม หรืออาจจะหมายถึงเรากำลังจะได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพของเราก็ได้ และถ้าคุณฝันเห็นคนแก่กำลังเล่นสนุก กันเล่นกำลังหัวเราะเล่นสนุก อันนี้ดีครับ เพราะมันอาจจะหมายถึงเรากำลังจะเจอกับความสุข ความสนุกสนานในชีวิต หรืออาจจะหมายถึงเราได้ปลดปล่อยความเครียด และได้พักผ่อนหย่อนใจ และถ้าฝันเห็นคนแก่กับเด็กอยู่ด้วยกัน ฝันนี้สะท้อนถึงความสมดุลครับ สมดุลระหว่างอดีตกับอนาคต หรือประมาณประมาณว่าประสบการณ์กับความไร้เดียงสา อาจจะหมายถึงการเรียนรู้ได้เรียนรู้จากทั้งสองวัย ก็ได้ และสุดท้ายฝันเห็นคนแก่ที่เราไม่ชอบเขาไม่ชอบคนแก่คนนั้น ฝันนี้จะทำให้เราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจ แต่ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่ามันอาจจะหมายถึงว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับความขัดแย้งหรือความไม่ลงรอยกับใครบางคนในชีวิตจริงก็ได้ ก็ลองหาทางปรับความเข้าใจดูครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝันเห็นคนแก่ ประมาณหลายๆแบบ ฟังสบายๆ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์และสนุกกับการวิเคราะห์ความฝันในวันนี้กันครับ และถ้าทุกคนชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ